โรงเรียนบ้านหนองศรีวิชัย ตั้งอยู่เลขที่ 91 หมู่ 14 ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีพื้นที่ 6 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 14 ตำบลวังดาล ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวน 9 คน บริหารงานโดย นางสาววิไลพร ขาวพิมาย ผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ต้องที่ 1 ต้องมียุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหายาเสพติดและบริบทในพื้นที่ ต้องที่ 2 ต้องมีแผนงานยาเสพติดในสถานศึกษาที่ชัดเจน ต้องที่ 3 ต้องพัฒนาระบบงานรองรับยุทธศาสตร์ 4 ระบบ ได้แก่ ป้องกัน เฝ้าระวัง ดูแลช่วยเหลือ และบริหารจัดการ ต้องที่ 4 ต้องมีเครือข่ายการทำงานระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน 2 ไม่ คือ ไม่ที่ 1 ไม่ปกปิดข้อมูล กลุ่มผู้เสพ กลุ่มผู้ติด และกลุ่มค้ายาเสพติด และไม่ผลักปัญหา ไม่ที่ 2 ไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษา รับนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเข้าเรียนได้ แต่ให้นำนักเรียนบำบัดรักษา เมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนตามปกติ โรงเรียนบ้านหนองศรีวิชัย มีโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดภัยและอบายมุข ประกอบด้วยมาตรการ 5 ด้าน ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนมีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เพื่อเสริมสร้างความตระหนักและปลุกจิตสำนึก ไม่ให้นักเรียนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยได้จัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. การดำเนินการห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านหนองศรีวิชัย ดำเนินงานจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยจัดตั้งแกนนำ 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ในการดำเนินงานตามแผนให้เกิดผลในด้านต่างๆ 2. สถานศึกษาจัดทำประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านหนองศรีวิชัยได้จัดทำประกาศนียบัตรและมอบให้กับนักเรียนในทุกๆเดือน เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียนที่ได้รับคะแนนประเมินห้องเรียนสีขาวสูงสุดในแต่ละเดือน เพื่อให้นักเรียนดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข 3. สอดแทรกเรื่องยาเสพติดในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนได้มีการประสานความร่วมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้ความรู้ ในเรื่องการปลอดแอลกอฮอล์ บุหรี่ การพนัน และโทษ การปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดและอบายมุข 4. สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ กิจกรรมจิตอาสา และจัดให้มีการบูรณาการกับวิชาอื่นๆ ในการป้องกันยาเสพติด 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านหนองศรีวิชัยได้มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยให้แต่ละชั้นศึกษาข้อมูลของนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆ ตามความจำเป็นของนักเรียน โดยจัดทำลงในโปรแกรม และได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% เพื่อสำรวจนักเรียนและแยกประเภทกลุ่มเสี่ยง กลุ่มปลอด กลุ่มค้า และกลุ่มติด จากการสำรวจและติดตาม เก็บข้อมูลนักเรียนในโรงเรียน ผลปรากฏว่าไม่มีแนวโน้มที่จะมีนักเรียนอยู่ในกลุ่มเสี่ยง 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานด้านการรักษา โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ และได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อรับฟังปัญหาของนักเรียนที่เข้ามาปรึกษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้มีการเฝ้าระวังโดยการให้ผู้ปกครองและผู้อาศัยโดยรอบช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับโรงเรียนและแจ้งผ่านตู้เสมารักษ์ ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินงานด้านการเฝ้าระวังดังนี้ ติดตั้งตู้เสมารักษ์แดงที่บริเวณชั้นล่างของอาคารเรียน ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และนำข่าวสารที่ได้ รับแจ้งบันทึกรายละเอียด ดำเนินการแก้ไขปัญหา 5. มาตรการด้านการบริการจัดการ โรงเรียนได้มีการกำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ จัดทำแผนงาน โครงการ และมีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และมีการกำกับติดตามประเมินผลการทำกิจกรรม เพื่อให้ได้ดำเนินงานตามแผน และนโยบายและกิจกรรมที่ได้วางไว้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน ในด้านการป้องกันสิ่งเสพติด และอบายมุขกับนักเรียน ปัจจุบัน และป้องกันการมั่วสุมกับยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อตอบสนองนโยบายของภาครัฐ และสอดคล้องกับการจัดการศึกษาของโรงเรียนปัจจุบัน ที่มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และบรรลุตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน โดยมีการขับเคลื่อนห้องเรียนสีขาว จัดการแต่งตั้งคณะทำงาน 4 ฝ่ายคือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม เพื่อปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และจัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาว พร้อมทั้งมีคติพจน์ประจำชั้นเรียน นักเรียนทุกระดับชั้นจัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ แอลกอฮอล์ และอบายมุข รางวัลและผลงานดีเด่น ระดับโรงเรียน สถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทยสูงสมส่วนแข็งแรง IQEQD จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข สถานศึกษาได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นระดับทอง ประจำปี 2561 รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่ 2 จากกระทรวงสาธารณสุข รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญเงิน การคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลเหรียญทองในการประกวดจัดทำ VTR การพัฒนาระบบประกันสุขภาพภายในสถานศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับผู้บริหาร ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาค การคัดเลือกหรือสรรหาวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ผลงานยอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย สำหรับผู้บริหาร โครงการขับเคลื่อนพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย ในระดับเขตพื้นที่ ในพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาค 9 ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับครูผู้สอน ครูผู้สอนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในงานการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70